ขนมบราวนี่หน้าลาวา สูตรนี้อร่อยทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่เยอะ สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ แป้งสาลี สิบห้า ช้อนโต๊ะ ผงโกโก้ สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย แปด ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์สองลงไป สาม ฟอง ตีไข่ไก่ให้แตกค่ะ ไข่ไก่แตกแล้วใส่นมจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำมัน แปดสิบมิลลิลิตร คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วไปเตรียมพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์สำหรับอบขนมทาน้ำมันบางๆนะคะ ถ้าใครมีพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เทเนื้อขนมลงไปได้เลยค่ะ เกลี่ยหน้าขนมของเราให้เรียบเนียน แล้วก็โรยด้วยเม็ดแอลมอนด์ค่ะ ทุบพอหยาบๆ เสร็จแล้วก็นำแรปนะคะ มาแรปปิดหน้าไว้ค่ะ ถ้าเราไม่ปิดหน้าไว้เขาจะไม่เป็นลาวานะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็นำขึ้นซึ้งนึ่งได้เลยค่ะ ใช้เวลานึ่งทั้งหมด สิบสี่ นาทีนะคะ เป็นไฟกลางค่ะ นึ่งเสร็จแล้วให้นำมาพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ก่อนนำมาตัดค่ะ จะตัดง่ายแล้วเนื้อก็จะอร่อยมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์ค่ะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะ